สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงรายเดือนประจำเดือนพฤศจิกายน 2567 นะคะอาจารย์ขอขอบคุณนะคะทุกการติดตาม ทุก Subscribe ไลค์แชร์ที่มีให้กับอาจารย์นะคะอาจารย์อาจจะทำงานล่าช้าอะไรไปบ้างนะอาจารย์ก็ขอโทษด้วยนะคะแล้วก็ขอขอบคุณที่ยังให้การสนับสนุนนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ ค่ะเรามาวิเคราะห์ดวงกันทางโหราศาสตร์นิดนึงนะคะว่า อาจารย์มองเดือนพฤศจิกายนเป็นเดือนที่ดีมากๆสำหรับชาวธนูนะคะเพราะว่าอะไรก็เพราะว่าดาวพระศุกร์ที่จะทำการโยกย้ายในวันที่9พฤศจิกายนนะคะดาวพระศุกร์เนี่ยย้ายราศีจาก ราศีพิจิกนะคะแล้วก็ไปราศีธนูซึ่งไปทับลัคน์ นะทับลัคน์ท่านพอดีนะคะพอดาวพระศุกร์ทับลัคน์พระศุกร์เนี่ย เป็นเจ้าเรือนลาภะเลยนะคะลาภะให้ความหมายคำว่าโชคลาภไง โชคลาภไม่ว่าลาภลอยหรือลาภจากการทำมาหากินก็ตาม นะเมื่อมาทับลัคนาและได้ตำแหน่งมหาจักร แล้วก็แลกบ้านกับตนุรักษ์ของท่านด้วยก็คือตนุรักษ์ของราศีธนูคือพฤหัสใช่ไหมพฤหัสก็ไปอยู่บ้านของพระศุกร์แลกบ้านกันก็ได้เกษตรอีกนะคะเพราะฉะนั้นจึงมองเป็นเรื่องของโชคลาภ เขาเรียกว่าเงินหล่นทับก็ได้นะลาภะเป็นมหาจักรทับลัคนาเงินหล่นทับก็ได้นะคะเพราะว่าดาวการเงินเนี่ยอย่างดาวพระเสาร์อ่ะจริงๆเขาก็อยู่ราศีกุมมาตั้งนานแล้วแหละ แต่เผอิญว่าดาวตนุรักษ์ของ ราศีกุมคือพระราหูเข้าไปอยู่บ้านของพระฤหัสที่เป็นเจ้าเรือนพันธุแล้วก็โยกกันอยู่นั่นก็ย่อมส่งผลอีกใช่ไหมคะส่งผลในความหมายเรื่องเงินด้วยนั่นแหละอาจารย์จึงมองว่าเพราะพระเสาร์เป็นดาวการเงินเพราะฉะนั้นดวงดาวเขาก็จะแบบพระศุกร์ก็โยกพระเสาร์พระเสาร์ เป็นมาอยู่บ้านของพระราหูพระราหูโยกพระฤหัสอย่างเงี้ยพระฤหัสโยกพระอังคารก็ตามเรื่องความหมายดาวโยกดาวตีโกนกันได้นะคะ พวกนี้จะส่งผลในเรื่องของโชคลาภเนาะลาภะมหาจักรทับลัคนาของชาวราศีธนูจึงทำให้เงินทองโชคลาภเข้ามาง่ายๆนะคะแล้วเข้ามาก้อนใหญ่ๆตามความหมายมหาจักรจึงมีโอกาสที่จะโชคลาภลาภลอยเงินหล่นทับท่านได้ด้วยเหมือนกัน นะคะ แต่นั่นแหละมากน้อยก็น่าจะแล้วแต่บุญเดิมของ ชาวธนูได้ด้วยเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูจากพลังงานไพ่ทาโร่ต่อกันนะคะ พลังงานไพ่10ถ้วยนะคะ ไพ่เดท ไพ่2ไม้2ดาบ6ไม้เท้า10ดาบ ราชินีดาบนะคะแล้วก็9เหรียญโอ้โหใบสุดท้ายสวยมาก1ถ้วยนะคะ Eight of Cups นะคะพลังงานไพ่เนี่ยนะคะตัวตนท่านเป็นไพ่แห่งความสุขนะอย่ามองอุ้ยไพ่ขยายเป็นเดทอาจารย์บอกความสุขได้ยังไงไพ่อันเนี้ยนะคะมันแปลว่าจบปัญหาหรือถ้ามองดีสิ่งเก่าๆกลับมาได้สิ่งเก่าๆถ้าเป็นความรักเนี่ยบล็อกกันไม่คุยกันอยู่เงี้ยนะคะเห็นไหมตำแหน่งสรุปเป็น1ถ้วยคนรักเก่าที่บอกเลิกไป ซมซานกลับมาหาท่านขอคืนดีเห็นไหมเป็นคนรักเก่ากลับมาในที่สุดคนรักเก่าไปไม่รอดนะคะใครมีปัญหาอยู่แต่การกลับมาครั้งนี้นะคะเป็น10ถ้วย1ถ้วยนะคะก็จะมีเกณฑ์แบบเปิดตัวนะไปถึงตำแหน่งเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ครอบครัวได้เพราะฉะนั้นมั่นหมายแต่งงานได้นะคะใครที่คบหากันมานานแต่มีปัญหาเนี่ยก็จะเคลียร์ได้แล้วก็ กลับมา ได้พูดคุยกันได้เข้าใจกันแล้วก็ให้อภัยกันแล้วก็รักกัน เป็น family ที่อบอุ่นก็ได้หรือใครโสดอาจจะมีเกณฑ์คนทางไกลคนละจังหวัดและคนละประเทศเข้ามาก็ได้เป็นชาวต่างชาติก็ได้ด้วยแต่เป็นคนมีตำหนิเป็นคนมีบาดแผลในเรื่องของความรักเข้ามาแต่เขาเป็นคนเก่งนะเก่งการเก่งงานมากนะคะไม่ว่าท่านเป็นชายเป็นหญิงท่านก็ปรับเข้ากับดวงนะแน่นอนว่าท่านจะต้องเจอคนเก่งและเป็นคนมีฐานะเข้ามาถือว่าดีมากๆความรักนะคะ ต่อไปค่ะถ้าเป็นเรื่องงานเนี่ยนะคะอาจารย์มองว่าถ้าเป็นเรื่องงานบางท่านอาจจะมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงโยกย้ายงาน นะคะมีความรู้สึกว่า โอ้ยไม่ไหวแล้วไม่อยู่แล้วที่เดิมนะคะถึงแม้ที่เดิมเนี่ยพอท่านจะออกจริงอาจจะขอให้อยู่ต่อนะแต่อาจารย์มองว่าบางท่านก็ไม่อยู่เนาะ อาจจะมีเกณฑ์เปลี่ยนงานแต่เปลี่ยนไปทางที่ดีนะได้งานใหม่ที่ดีนะคะแต่ไม่ได้ฉีกแนวการทำงานหรอกมองดูก็เป็นงานเดิมๆงานคล้ายๆรับผิดชอบแบบเดิมที่เคยทำ แต่ตรงนี้เขาจะให้ผลประโยชน์ที่คุ้มค่าค่าตอบแทนผลประโยชน์นะคะอันนี้ท่านย้ายก็ไม่ได้เสียหายถ้ามองนะคะ เพราะเรื่องของการเปลี่ยนแปลงก็เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นแต่เรื่องนึงอาจจะต้องระวังสุขภาพนะคะ ถ้าใครมีปัญหาสุขภาพแล้วมีเกณฑ์แบบจะต้องทำการผ่าตัดหรืออะไรอาจารย์มองว่าปลอดภัยนะอันนี้ทำได้เลยนะคะ เป็นการแก้ดวงอีกนะใครที่แบบ มีปัญหาอยู่เนี่ยนะคะเพราะไพ่ข้างบนดีนะคะจะแปลไปทางเสียหายไม่ได้ใครมีปัญหาสุขภาพ อาจจะรักษาได้คลี่คลาย นะคะถ้ากังวลในเรื่องไพ่แบบนี้ท่านอาจจะแก้ดวงท่านก็ได้ค่ะบริจาคเลือดบริจาคโลงศพปล่อยปลานะคะทุกอย่างก็คลี่คลายละ ก็เป็นการเร่งพลังบุญเนี่ยนะคะไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะถวายน้ำเครื่องดื่มก็ได้นะคะพวกนี้ก็จะดีจะทำให้ดวงท่านเนี่ยดีได้เร็วขึ้นอะไรที่อยากได้ก็เหมือนกับเร่งบุญ เร่งพลังโชคลาภอยู่ที่ การทำบุญท่านนี้แหละค่ะแล้วท่านจะได้สิ่งนั้นเข้ามาแบบง่ายง่ายเลย นะคะเพราะว่า1ถ้วย1ถ้วยกับ9เหรียญเข้ามารับรองเลยว่าความรักเด่นการเงินก็เด่นนะคะก็จะค่อยๆคลี่คลายและดีขึ้นในเดือนพฤศจิกายน ที่ดาว ศุกร์เป็นมหาจักรเนี่ยค่ะที่มาทับลัคนาท่านเนี่ยดาวลาภะทับลัคเนาะที่อาจารย์พูดไปนะคะโอเคค่ะก็ขอให้ชาวราศีธนูนะรับพลังงานโชคลาภมีความสุขกันทุกคนรวมทั้งท่านผู้ชมที่เข้ามาฟังด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ